จงพิทักษ์คนตัวเล็กกล้าผิดพลาดกล้าเสี่ยงกับโอกาสเพราะข้อหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากชีวิตคือมันมีที่ว่างให้เติบโตเสมอเปิดเรื่องมาก็มีวลีเด็ดกันเลยครับกับพี่ Ant-Man ของเราสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับคลิปนี้รีวิวอารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมต้องบอกเลยว่าหลังดูจบนี้ผมอยากให้สิบเต็มสิบกันเลยทีเดียวแต่พอก่อนที่จะอัดคลิปนี้ครับผมก็นั่งนึกอยู่นานพอสมควรเลยพอเห็นจุดสังเกตบางอย่างแต่ก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเฟสที่ห้าและเปิด saga สู่จอมหาวายร้ายได้ดีมากๆก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ Ant-Man and the Wasp Quantumania ครับต้องบอกเลยว่าภาคนี้เป็นภาคที่สามแล้วซึ่งจะเป็นเรื่องราวของ Ant Family ที่จะต้องเข้าไปตะลุยในมิติควอนตัมแต่ในจังหวะเปิดเรื่ององก์แรกก็ต้องบอกเลยว่ามีการปูเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรวบรัดรวดเร็วแล้วก็ส่งพวกเราลงมิติควอนตัมไปเลยทันทีซึ่งในองก์แรกในการเล่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่ได้รู้สึกขัดอะไรมากมายแต่ผมรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มบทบาทของตัวละครบางตัวอย่างแคสซี่แลงเข้ามามากกว่านี้สักหน่อยก่อนที่จะปล่อยให้ยายถั่วต้มสร้างข้อผิดพลาดบางอย่างและส่งทุกคนเข้าสู่มิติควอนตัมแต่หลังจากที่เข้ามิติควอนตัมมาแล้วครับก็ต้องยอมรับเลยว่าความ create ของผู้สร้างในการทำมิติควอนตัมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากพวกเขาได้ใส่สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดในจักรวาลที่เล็กกว่าอะตอมเอาไว้ได้อย่างอัศจรรย์งาน ซี จี ในเรื่องนี้ถือว่าดูดีเลยครับผมมันทำออกมาได้แปลกตาและแฟนตาซีสุดๆในตัวมิติควอนตัมเองก็จะถูกแบ่งออกเป็นโซนๆแต่มีอยู่โซนหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นมากๆคือโซนในเมืองที่เป็นเมืองจริงๆที่สิ่งมีชีวิตในสถานที่แห่งนั้นดำรงอาศัยกันอยู่ซึ่งในหนังเราอาจจะไม่ได้เจอถึงขั้นนั้นอาจเป็นเพราะการปฏิวัติหรือการขึ้นเป็น Conqueror ของแคงเลยทำให้เราไม่ได้เห็นจุดนั้นแต่ตัวหนังครับก็จะพาเราไปผจญภัยกับชาวชนเผ่าชาวปฏิวัติสัตว์ประเภทต่างๆที่ต้องบอกเลยว่าแปลกประหลาดมากๆรวมไปถึงการเผชิญหน้ากับผู้มีอิทธิพลและการต่อสู้ของกลุ่มนักปฏิวัติอะไรประมาณนั้นเลยครับและแน่นอนครับว่าการที่เราได้เห็นอะไรทำนองนี้หากเพื่อนๆได้เข้าไปดูแล้วนะครับก็จะรู้ว่ามันมีความคล้ายกับหนังหลายเรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นอย่างอวตารครับอวตารภาคแรกภาคสองอะไรเงี้ยก็มีความคล้ายมากๆนะครับในช่วงแรกของการมาถึงการเดินสำรวจมิติควอนตัมอะไรอย่างนี้มันมีความคล้ายอวตารพอสมควรและแน่นอนครับด้วยความที่มันมีแต่สัตว์ประหลาดมีความเป็นไซไฟล้ำๆแบบนี้ Star Wars ครับผมภาพยนตร์ไซไฟที่อยู่ในอวกาศและมีสัตว์ประหลาดมากมายคือหนังเรื่องนี้ครับมันคล้ายจริงๆแน่นอนครับว่าโดยความแปลกใหม่และสถานที่ใหม่ๆมันทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ต่างออกไปจากสองภาคแรกของ Ant-Man จากปกติที่จะเป็นหนังแนวครอบครัวและการโจรกรรมขโมยเข้าที่นั่นที่นี่รวมไปถึงมุกตลกโปกฮาตามสไตล์ของ Ant-Man ก็มีความต่างไปครับมันก็ไม่ต่างอะไรมากแต่มันอาจจะน้อยลงกว่าสองภาคที่แล้วรวมไปถึงจังหวะการเล่าเรื่องผมเองก็รู้สึกว่าการเล่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะมีความแบบอึดอัดหนะคือไม่คายออกมาสักทีเล่าเรื่องแบบ ปั่นๆเล่าเรื่องแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์อย่างเช่นแบบแคงอยากแนะนำตัวเองฉันจะพูดถึง dynasty ของฉันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคืออยากตัดบทตอนไหนก็ตัดประมาณนั้นนะครับคือมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนสองภาคที่ผ่านมาเลยแต่ทว่าก็ยังคงกลิ่นอายเอาไว้พอจะมีแบบว่ามุกตลกโปกฮามุกการสนทนาแซมๆเข้ามาบ้างพอต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ตรงนี้มันคืองานถนัดของ Ant-Man เขาเลยล่ะครับเลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเล่นใหญ่กว่าสองภาคที่แล้วมีความฮานิดๆเข้ามาและใส่ความเป็นแฟนตาซีตื่นตาตื่นใจเล่นใหญ่เข้ามาแทนในแง่ของตัวละครครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครเด่นกว่าใครสักเท่าไหร่คือบทเนี่ยโอเคแหละอาจจะปูพื้นและพูดถึงตัวของสกอตหรือ Ant-Man มากหน่อยก็เพราะเขาเป็นตัวเอกอะเนาะแต่พอเอาเข้าจริงๆหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีการกระจายบทหรือการเกลี่ยบทได้พอสมควรเลยยกเว้นตัวละครบางตัวที่ที่ผมเคยทำเป็นคอนเทนต์เอาไว้นะครับคืออยากเห็นเขาเยอะกว่านี้แต่มันก็มาน้อยนิดเหลือเกินนะครับอันนี้พูดแล้วก็อย่าหาว่ามันเป็น spoil เลยนะครับอย่างเช่นตัวละครของบิลเมอร์เล่ตัวละครของวิลเลียมแจ็คสันฮาร์เปอร์อะไรอย่างนี้ครับคือต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยหวังอยากจะให้เขาแย่งซีนมากๆคือตัวละครของวิลเลียมแจ็คสันฮาร์เปอร์เนี่ยผมเห็นครั้งแรกบวกกับความสามารถที่เขามีเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เอาไว้ปั่นหนังเรื่องนี้ได้ประมาณนึงเลยแต่ถ้าว่ามันก็หายไปครับคือมานิดเดียวแล้วก็หายไปเลยและโผล่อีกทีก็คือทำ character นั้นไม่ได้แล้วอ่ะเออมันเป็นองค์สามแล้วอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าในตัวละครที่มีบทเด่นๆหลายๆคนครับถือว่ามีการเกลี่ยบทได้เยอะมากๆตัวละครของแฮงค์พิมก็มีความเด่นตัวละครของเจเน็ตแวนไดก็ถูกใส่บทบาทเข้ามาเยอะมากเพราะว่าเขาน่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการผจญภัยในมิติควอนตัมแห่งนี้นะครับผมสกอตแลงไม่ต้องพูดถึงแคสซี่ก็เด่นพอสมควรโฮปแวนไดครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามา support ตัวของ Ant-Man ได้ดีแม้ว่า Impact ของเธออาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากมายกว่าตัวละครอื่นๆแล้วก็รวมไปถึงแคงเดอะคอนคูเลอร์ครับคนนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นการเปิดตัวโจนาธานเมเจอร์อีกรอบใน เอ็ม ซี ยู ที่ดีงามมากๆกว่าครั้งแรกที่เราได้เห็นเขาในบทบาทของฮีฮูริเมียเลยครับต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้ต่อไปผมว่าพี่เมเจอร์มีเหนื่อยแน่นอนนะครับกับการที่จะเป็นแคงในอีกแบบในในแคงอ่ะนั่นคือ character คือไม่ซ้ำเดิมแน่ๆนะครับในอนาคตนะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่น่าจะ spoil หนังเรื่องนี้พอสมควรเลยนะครับกับบทบาทของแคงที่แบบว่าเออนักแสดงคนนี้เขาเอาอยู่จริงๆนะครับและเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วครับว่าเขาน่าจะอยู่ยาวจนแบบจบ saga นี้ไปเลยนะครับผมเพราะเขาถูกเซตตัวไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นตัวร้ายประจำ saga นี้และแน่นอนครับว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็เป็นตัวร้ายของ Ant-Man ด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นเวอร์ชั่นนักรบอย่างแท้จริงที่เราแบบหาหาข้อมูลกันมาคือเขามีความแบบยังไงดีล่ะมาดเข้มนะครับมีความเป็นเจ้าพ่อนะครับเจ้าเล่ห์ด้วยนะแล้วจังหวะเขาแบบบ้าดีเดือดอะไรแบบนี้คือก็ต้องบอกเลยว่าใส่สุดมากๆคือไม่น่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะถ้าจะแบบโหดล้างบางขนาดนี้นะครับน่าจะเป็นแบบนักรบมากกว่าอะไรอย่างนั้นเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความแบบความโหดสัตว์ของพี่แคงของเราเนี่ยมันก็ยังถือว่ายังไม่ได้เกินแบบความคาดหมายของเราสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าเขาจะโหดขนาดนั้น มีเกราะที่เป็นชุดเทพขนาดนั้น แต่พอโดนลุมกระทืบจริงๆ พี่แกก็รับมือไม่ไหวเช่นกันนะครับ ด้วยความที่หนึ่งแหละ แกเป็นคนธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาวมีพลังเวอร์วังอะไรนะครับ ก็คือเป็นมนุษย์ธรรมดาอาจจะเล่นกล้ามนิดหน่อย แข็งแรงกว่าเรานิดหน่อยนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม บวกกับมีชุดเทพนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามันเทพจริงๆนะครับ มันลิงก์กับจิตสำนึกของเขานะครับ คือเขาทำอะไรนี่คือแบบพลัง telekinesis นี่คือมาเต็มมากๆนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ มันอาจจะยังไม่ได้เกินความคาดหมายไปนัก สมมุติว่าย้อนกลับไปใน Avenger Endgame นะครับ ตอนที่กัปตันอเมริกาสั่ง Assemble เนี่ย แล้วพี่แคงยืนอยู่คนเดียวเนี่ย ก็อาจจะลงไปคุยกับรากมะม่วงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆเลยครับว่านายแคงคนนี้มันมีความอันตรายมากๆ มีความเก่งมากๆ และก็เจ้าเล่ห์เพทุบายครับ อืม ผมใส่อันนี้เข้าไปด้วย มันมีความเป็นอย่างนั้นอยู่นะ หากใครไปดูมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แคงในเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมอีกตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามาแย่งซีนได้พอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตแหละที่พยายามทำให้ ซี จี มันดีนะครับ แต่มันอาจจะมาขัดด้วยตัวละครตัวนี้ นั่นก็คือโมดอกนะครับ หรือก็คือดาเรนคอสนะครับผมที่รับบทโดยคอริสโตก็มาตามนัดครับ จริงๆก็โผล่มาตามตัวอย่างอ่าเยอะประมาณหนึ่งแล้วแหละ โมดอกครับคือเปิดตัวได้แบบโหดเหี้ยมมากๆ คือมีความโหด มีความเพี้ยน คือหากใครได้ดูการเดินทางของ Yellow Jacket เนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่าดาเรนคอสเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ อาจจะแบบเคมีในสมองของเขาอาจจะเพี้ยนไปหลังหลังแบบการทดลองย่อส่วนตัวเองเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผม character นั้นนะครับยังคงส่งมาสู่ตัวละครโมดอกนะครับหลังจากที่แบบถูกทำให้กลายเป็นชีวจักรกลแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงอารมณ์นี้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการมาของเขาครั้งนี้นะครับถือว่ามีจังหวะขโมยซีนอยู่พอสมควร มีฉากแบบเรียกน้ำตาให้เขาเอ่อมีฉากฮาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวร้ายอีกหนึ่งตัวนะครับที่แบบมีความโหดเพี้ยนๆแล้วก็แบบมีหลายมุมพอสมควร แต่ก็ยังอาจจะไม่ได้แบบดราม่ามากนะ แถมตอนจังหวะสุดท้ายของพี่แกเนี่ยแบบเฮ้ยคำพูดนั้นน่ะมันเฮ้ยมันขนลุกเลยอะพูดมาแล้วมันขนลุกเลยอะไรอย่างงี้แต่มันมีมันมีในหลุด spoil อยู่นะครับในในคลิปผมก็เคยทำไว้นะครับผมโดนแคสซี่ปลุกใจแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเออทำให้เขาเป็นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งครับสำหรับตัวละครโมดอกแล้วก็แน่นอนครับว่าตัวหนังเองก็ยังมีจุดสังเกตอยู่อีกไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะการดำเนินเรื่องที่ต้องบอกเลยว่ามันมันรวดเร็วตลอดทั้งเรื่องเร็วจริงๆอ้ำอึ้งไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไรอย่างเงี้ยผมอึดอัดมากตอนที่ผมดูนะครับนั่นนั่นหมายความว่าผมอินนะโดยเฉพาะตัวละครเจเน็ตเนี่ยคือแบบไม่ไม่พูดสักทีวะอะไรเงี้ยรอรอพี่แคงแกเปิดตัวมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็บางจุดนะครับก็ยังมีความแบบว่ารวบรัดตัดตอนไปนะครับในในหลายจุดอยู่นะครับผมในองค์สามเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมชอบมาก และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆน้องๆหนูๆน่าจะชอบนะครับเพราะมันมันแอคชั่นจัดๆแอคชั่นไซไฟแอคชั่นแบบมีทั้งแอคชั่นแบบดวลเดี่ยวตัวต่อตัวแอคชั่นแบบกองทัพกองโจรอะไรอย่างงี้นะครับผมคือมาหมดมันมันคือเล่นใหญ่มากๆ มันอารมณ์แบบมันเหมือนศึก Avenger Assemble ย่อยๆ มันคือเหมือนศึกย่อยๆศึก Endgame ย่อยๆ เลยนะครับต้องบอกเลยว่าตรงนี้ผมว่าหลายคนชอบคือมันแอคชั่นหนักมากแล้วก็แอคชั่นแบบแฟนตาซีอ่ะเออแอคชั่นแบบแฟนตาซีอ่ะคือว่าผมไปเจอภาพใบหนึ่งมานะครับไม่คิดว่าจะมามีในหนังเรื่องนี้นะแต่ว่า concept art ที่มาจาก Avenger Endgame นั่นก็คือภาพนี้ What if นะครับหากแฮงค์พิมมาร่วมในศึกครั้งนั้นด้วยนะครับแฮงค์พิมจะสู้ยังไงมันก็คือภาพนี้ครับผมและแน่นอนว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มีนะครับมีช็อตแบบนี้อยู่โอ้โหแบบจัดเต็มต้องบอกแล้วจัดเต็มพี่แขกนี่คือเอาไม่อยู่เลยนะครับนั่นแหละครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดของของความสนุกของหนังเรื่องนี้มันมันคือแอคชั่นแหละมันมันไม่ได้มีซีนอารมณ์อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับส่วนการต่อสู้ในแบบของ Ant-Man อันนี้ก็ต้องผมชอบผมผมไม่รู้จะพูดยังไงผมชอบจริงๆมันเออนี่แหละคือคนที่ฝึกในชุด Ant-Man มาคือคุณจะจะเห็นจังหวะแบบจังหวะหดตัวสู้จังหวะขยายตัวสู้อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแหละจังหวะเป็น Giant Man เนี่ยมันมันค่อนข้างเยิบยาบนู่นนั่นนี่นะครับมันค่อนข้างช้านะครับเฮ้ยถ้างั้นฉันหดก่อนหดแบบปูดปาดและขยายในทันทีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบใส่สุดนะเออแข่งก็แข่งเถอะอะไรอย่างเงี้ยโดนผมว่าโดนอีกหมัดหนึ่งก็น่าน่าจะมีหน้าหงายอยู่เหมือนกันนะพี่แคงนะอันนี้คือน่าจะเป็นซีนแอคชั่นที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆผมว่าผมผมการันตีว่ามันว่ามันสุดมากในในศึกองค์สุดท้ายของหนังเรื่องนี้ครับผมแต่แน่นอนครับด้วยความที่มันมีความแอคชั่นไซไฟแล้วก็มีความเป็นอวกาศมิติควอนตัมอยู่ในนี้นะครับบทบาทหรือบางช่วงบางตอนเนี่ยหรือการส่งเนื้อเรื่องการปูเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเล่นใหญ่นะครับมีคือมีความปูไปปูไปหาเรื่องอื่นๆมากมายนะครับแต่จังหวะในการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะมีความอ่อนแรงของมันอยู่มันไม่ได้ส่งผลกระทบขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นตัวละครของเจเน็ตแวนไดนะครับที่เป็นผู้กุมความลับทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับแต่ในจังหวะที่เธอเฉลยจริงๆอ่ะมันก็มันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้แรงอ่ะมันไม่ได้มีความแรงขนาดนั้นแล้วก็รวมไปถึงภารกิจนะครับที่ Ant-Man จะต้องทำเนี่ยผมรู้สึกว่าสองภาคแรกทำได้ดีกว่าภาคนี้เหมือนเขาไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับภารกิจมันค่อนข้างที่จะไม่ยากไม่ง่ายแหละแต่ว่ามันเออมันเหมือนถูกมองข้ามไปมันมันเป็นภารกิจที่ง่ายโอเคมันอาจจะง่ายสำหรับ Ant-Man แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงทำไม่ได้อะไรเงี้ยเออไม่ได้ง่ายแค่ Ant-Man คนเดียวดิ The Wasp ก็อาจจะง่ายสำหรับ The Wasp ด้วยนะครับก็ก็คงจะเป็นภารกิจที่ง่ายสำหรับ Ant Family ไงเออแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องรอไงแข่งมันก็ต้องรออะไรเงี้ยเออแข่งก็ต้องแบบเฮ้ยทำไมมีพวกนี้ฉันก็ออกไม่ได้อะฉันก็ฉันก็ทำอะไรไม่ได้กับมันอ่ะเออกับภารกิจเสี่ยงตายที่สกอตจะต้องไปเสี่ยงทำมันเพื่อช่วยลูกลูกสาวตัวเองอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็โดยรวมๆแล้วถ้ามองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังในฐานะจั่วหัวเฟสที่ห้าก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวที่แรงมากๆเป็นการเปิดตัวแรงนะครับผมหลังจากที่เฟสที่สี่เนาะก็มีความแบบเหมือนกับว่าตั้งไข่ใหม่มีการทดลองอะไรใหม่ๆนะครับอ่า Ant-Man and the Wasp Quantumania ครับผมถือว่าอ่าเป็นเป็นหมัดฮุกหมัดตรงนะครับที่จะชกชกเราเข้าสู่แบบอ่า Avenger ห้า Avenger หกนะครับ The Kang Dynasty Secret War อะไรอย่างนี้นะครับคือมันแบบนั้นเลยนะครับมันคือมันปูไปแบบปูไปอย่างนั้นเลยนะครับผมนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดสังเกตของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับที่มันจะมีรสชาติที่ต่างไปจากสองภาคแรกคือสองภาคแรกนะมันจะออกแนวแบบ rom-com อ่ะจะเป็นแบบ romantic comedy ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยโจรกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับภาคนี้ไม่ใช่นะครับคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าหนัง Ant-Man เนี่ยเป็นหนัง ฮีโร่เดี่ยวที่มีความนิยมน้อยมากถ้าเทียบกับคนอื่นๆ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงฮักนะฮักนี่มีเรื่องเดียว แต่ตัวละครอื่นๆนะได้รับคำวิจารณ์หรือว่าได้รับความชื่นชมคือได้รับความนิยมดีกว่า Ant-Man ครับ Ant-Man เป็นหนังเดี่ยวที่มีถึง สาม ภาค แต่ความนิยมไม่สูงมากนัก หากคิดว่าจะทำเดิมๆเป็น Ant Family โจรกรรมเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิม ภาคที่ สาม เล่นใหญ่แบบนี้ ปูเร็วๆแบบนี้ แล้วก็มุ่งไปหา big boss ของ saga นี้เลย บวกกับการตะลุยมิติควอนตัมลบ location เก่าๆ ภาพเก่าๆ ในภารกิจที่ Ant-Man ต้องไปทำในการเดินทางครั้งใหม่ของ Ant-Man มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับความนิยมที่มันไม่ได้สูงเท่าหนังเดี่ยวของฮีโร่คนอื่นๆ คือผมมองจุดนี้ครับว่ามันมันดีในในแง่ของความแปลกใหม่จาก สอง ภาคที่แล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะปูเร็วไปทำไมสกอตแลงหรือแคสซี่แลงนู่นนั่นนี่ทำไมเราไม่รู้จักเลย ก็อาจจะต้องกลับไปทบทวน สอง ภาคแรก แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในตอนต้นที่ปูเร็วๆเนี่ยมันก็มีมาแล้วจากหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับผมประเด็นเรื่องของการดีดนิ้วที่เอาเข้ามาเป็นพล็อตหลักของตัวละครแคสซี่เรื่องนี้กลับไปดูซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier คุณก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยทำไมมันต้องขนาดนั้นหรือเปล่า ซึ่งมันขนาดนั้น แต่ว่าเขาเอามาปูในหนังเรื่องนี้เพียงนิดเดียว คือใครได้ดูซีรีส์ก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเออมันมันหนักนะ การที่คนกลับมาแล้วไร้บ้านอะไรอย่างนี้นะครับมันค่อนข้างหนักรวมไปถึงประเด็นต่างๆนะครับมิติควอนตัมได้ถูกการอธิบายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น The Void นู่นนั่นนี่นะครับที่เออไขปริศนาว่าเฮ้ยมันมันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับต้องไปดูในหนังเอาเองนะครับสรุปรวมๆแล้วเนี่ยตัวหนังค่อนข้างที่จะมีจังหวะที่ดีนะครับดูง่ายนะครับดูแปลกใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆเออหัว mockery อะไรเงี้ยคิดได้ไงนะครับมิติควอนตัมตื่นตาตื่นใจมากๆ แต่ก็ยังมีความให้อารมณ์เป็น Star Wars ในจังหวะหนึ่งก็แอบนึกถึงอวตารนิดๆแล้วก็พฤติกรรมของน้องแคสซี่แลงก็อารมณ์คล้ายๆกับ No Way Home นิดๆอะไรอย่างนี้นะครับเออก็นั่นแหละครับมันก็ผสมผสมกันมานะครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะเออ Avenger Endgame ลืมไปองค์สุดท้ายนะครับ Avenger Endgame ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นหนังที่มีความแปลกใหม่หลากหลายนะครับผมว่าเดี๋ยวไลฟ์คุยกันดีกว่านะครับเพราะว่าเพราะว่ามันยังมีอีกหลายประเด็นมากๆนะครับที่ที่อยากจะพูดนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องหยุดการรีวิวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะพูดมามันก็จะออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเอ่อให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับคิดมาอยู่นานมากว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ ผมขอให้คะแนนของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับไว้ที่ แปด คะแนนครับผม จริงๆจะให้ แปดจุดห้า แต่ไม่รู้ยังไงอยากให้ แปดน่ะมันมันอาจจะขาดความความดราม่าความเป็นอ่า Family ไปพอสมควรยิ่งภาพยนตร์เรื่องนี้คือสองครอบครัวเลยนะคือแบบอ่าสกอตแคสซี่อ่าแฮงค์พิมเจเน็ตโฮปอะไรอย่างเงี้ยเออแบบแล้วแล้วมันเป็นสองครอบครัวที่เอามารวมกันอ่ะเออ moment ตรงนั้นมันไม่ค่อยมี คือตอนเปิดเรื่องเนี่ยมีประมาณนึงมีความอยากอยากให้เป็นอย่างนั้น แต่หลังจากนั้นก็คือหายไปเลยนะครับผมผมอยากให้ แปดจุดห้า แต่แต่มองหลายๆจุดนะครับก็อาจจะต้องให้ แปด คะแนนครับสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นการปูเข้าสู่ Multiverse Saga ได้ดีมากๆนะครับผมหากใครจะมองว่าเป็นการเฮ้ยนี่ทำเพื่อแข่งเลยดีกว่าทำเพื่อให้ไปหาแข่งเลยโต้งๆเลยดีกว่า ก็แค่เอาพวกนี้มาตะลุยมิติควอนตัมอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมันก็เราน่าจะได้เห็น ทางฝั่งของพระเอกเนี่ยทางฝั่งของฮีโร่เนี่ยมาเยอะมากๆแล้วจากหนังหลายๆเรื่องนะครับการที่เขามุ่งประเด็นไปที่ตัวของแคงมุ่งประเด็นไปที่ภารกิจของแคงนะครับเรื่องราวที่แบบว่าจะปูไปสู่ The Kang Dynasty นะครับแต่ว่าก็แบบมีแบบเฮ้ยน้ำท่วมปากอ่ะฉันจะพูดก็พูดไม่หมดแบบอ้ำๆอึ้งๆนะครับก็คือคือผมชอบไงคือแบบเอ้ยถ้าปูเยอะๆผมก็ยิ่งชอบอะไรเงี้ยเออแต่บางจังหวะมันมีจังหวะน้ำท่วมปากอยู่พูดไม่ออกอะไรเงี้ยก็เออก็ยังทำให้เราต้องสงสัยต่อไปนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับ end credit สองตัวผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าอาจจะมีแตะเข้าไปในในการรีวิวครั้งนี้ด้วยแล้วแหละนะครับ end credit มีสองอันนะครับเพื่อนๆที่ได้เข้าไปชมก็รอชมกันด้วยต้องบอกเลยว่ามันขนลุกขนชัน <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับอ่าเครดิตมีสองอันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวอารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปชม Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับก็รวมๆแล้วก็เป็นหนังที่ฮุกหมัดตรงนะครับผมเป็นหมัดซัดเข้าตรงๆนะครับผมที่จะนำเราเข้าสู่ Big Boss นะครับของ saga นี้อย่างตรงไปตรงมานะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไปชมนะครับฟังรีวิวนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคือตอนนี้ใน Rotten Tomato นะครับค่อนข้างที่จะคะแนนน้อยมากนะครับผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงนะครับว่าทำไมมันคะแนนน้อยแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมชอบกว่าหลายๆเรื่องในเฟสสี่ที่ผ่านมานะครับผมอ่าอย่างนี้ละกันโอเคครับก็คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวเราไปเปิดไลฟ์คุยกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ